เน็ตไอดอลนางฟ้ามอเตอร์ไซค์จิ๋วเสียชีวิตสลดรับปีใหม่เผยสาเหตุเบื้องต้น เน็ตไอดอลนางฟ้ามอเตอร์ไซค์จิ๋วเสียชีวิตสลดรับปีใหม่เผยสาเหตุเบื้องต้น นับเป็นอีกหนึ่งข่าวร้ายสุดสลดรับปีใหม่เมื่อสื่อต่างประเทศได้เผยเหตุเศร้า เน็ตไอดอลสาวจีนวัยเพียง ยี่สิบ ปีซึ่งเป็นที่รู้จักบนโซเชียลมีเดียในชื่อว่าโอเขออ้าย ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์และจมน้ำเสียชีวิตในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาตามรายงานเบื้องต้นระบุว่าโอเขออ้ายนั่งโดยสารไปในรถยนต์ที่มีเพื่อนอีกสามคน โดยทั้งหมดรอดชีวิตในขณะที่เจ้าตัวเคราะห์ร้ายไม่สามารถเอาชีวิตรอดมาได้ เนื่องจากร่างเล็กจนเปิดกระจกรถไม่ได้ ด้านสื่อท้องถิ่นเผยว่าโอเขออ้ายเป็นสาวร่างเล็กใบหน้าน่ารัก เธอมีชื่อเสียงเกี่ยวกับเรื่องมอเตอร์ไซค์จนได้ฉายาว่านางฟ้ามอเตอร์ไซค์จิ๋วมีแฟนๆ ผู้ติดตามบนแพลตฟอร์มคลิปวิดีโอยอดฮิตโดอูยินมากกว่าหนึ่งล้าน อีกทั้งเธอมักจะโพสต์คลิปวิดีโอขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆในประเทศจีน โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาเธอได้โพสต์คลิปขณะไปเที่ยวที่อ่าวรื่อเย่ในเมืองว่านหนิง มณฑลไหหนาน หลังจากนั้นก็ไม่มีอัปเดตใดๆ กระทั่งในวันที่ หนึ่ง มกราคมญาติและเพื่อนๆของโอเขออ้ายหลายคนได้แจ้งข่าวร้ายระบุว่า เธอเสียชีวิตลงอย่างน่าเศร้าเมื่อเวลาประมาณ ห้านาฬิกาสามสิบนาที ของวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมเนื่องจากรถพลิกคว่ำตกน้ำ โดยทางครอบครัวเผยข้อมูลว่าโอเขออ้ายได้พบกับเพื่อนๆที่งานปาร์ตี้แห่งหนึ่งในเมือง หลังจากนั้นเธอก็ออกมาจากงานพร้อมกับเพื่อนชายสองคนและเพื่อนสาวอีกหนึ่งคน ซึ่งในจำนวนนี้มีคนที่เธอเพิ่งรู้จักเป็นเพื่อนใหม่ เธอนั่งไปในรถยนต์ที่เพื่อนเป็นคนขับ จนถึงช่วงเวลาเกิดเหตุที่ไม่มีใครคาดฝัน โดยรถยนต์ขับขึ้นไปบนถนนยกระดับที่เป็นทางโค้ง คนขับหักเลี้ยวขวากระทันหัน ทำให้รถเสียหลักร่วงจากถนนยกระดับ แล้วพลิกตกลงไปแม่น้ำที่อยู่ด้านข้าง ซึ่งเป็นแม่น้ำที่ไม่ลึกมาก เพื่อนคนอื่นๆรีบเปิดกระจกรถหนีออกมาได้ แต่ฝั่งที่เน็ตไอดอลสาวนั่งจมลงไป และเธอร่างเล็กเกินกว่าที่จะเปิดได้ จึงเป็นเหตุให้เธอขาดอากาศหายใจและเสียชีวิตในที่สุด อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยงานด้านอุบัติเหตุและการจราจรในพื้นที่เมืองว่านหนิง เผยรายงานสอบสวนในเบื้องต้นระบุว่าชายหนุ่มผู้ขับรถคันที่ประสบเหตุเป็นเยาวชนที่มีอายุเพียง สิบหก ปีทางเจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวเพื่อดำเนินคดีทางอาญา ในขณะที่ข่าวการเสียชีวิตของเน็ตไอดอลสาวสร้างความสะเทือนใจให้กับผู้คน และกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงมากมายบนโลกออนไลน์